ขอพูดถึงเรื่องธุรกิจนิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงอะไรยังไง
ค่ะ มาค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานขนมค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาเดินเข้าไปในร้านขนมเห็นขนมเค้กเยอะๆเนี่ยมีความสุขมาก เพราะว่าจะเลือกมาหลาย ๆ ตัวแล้วก็นั่งกินทีละอัน <laughs> ค่ะ แล้วก็เราก็ชอบแบบทำ home baking ก็คือแบบทำอะไรง่ายๆบราวนี่คุกกี้อะไรที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะไปเรียน เราก็เลยไปเรียนมาเป็นเอ่อทั้งคอร์สเลยก็จนจบคอร์สแบบ superior เป็นเชฟหมดได้หมวกเชฟมาค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำให้ทุกคนชิมเรื่อยๆจนกระทั่งทุกคนบอกเออก็เปิดร้านก็ดีนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำรับเป็นร้าน
เรียกได้ว่าการเปิดร้านครั้งนี้เป็นเปิดเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง
ตอบสนองนี้ตัวเองเลยค่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วก็ทำเพราะว่าเรามีความสุขอะค่ะทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆแล้วตอนที่แบบเอ่อจะเริ่มทำตอนแรกแล้วก็แบบไม่ได้ไม่ได้หวังว่าแบบโอ้ยเราจะต้องแบบโอ้โหกำไรเยอะมาก เราจะต้องแบบโอ้โหทำธุรกิจแล้วแบบโอ้โหร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ทำเพราะว่าใจรักแล้วก็ทำแล้วแบบ happy เราชอบที่จะทำเราชอบแบบลองสูตรใหม่ๆเราชอบมีขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกับปัจจุบันเศรษฐกิจก็ค่อนข้างแบบอืมไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะเราแบบยอดขายอะไรแบบนี้เรากังวลไหมคะ
ค่ะ กังวลไหมตอนนี้ก็ก็ไม่ได้กังวลอะไรมากค่ะเพราะว่าก็มันอยู่หน้าค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นที่ให้เรามานั่งชิลเล่นอะไรได้อยู่แล้วอะค่ะแล้วมันก็อยู่เหมือนอยู่หน้าบ้านเราอะค่ะก็สำหรับลูกค้าค่ายมวยที่มาต่อยมวยแล้วถ้าแบบเหนื่อยก็เข้ามาในร้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับเรื่องคู่คงคู่แข่งลิเดียเรามีแบบเออกังวลหรืออะไรไหมครับ
จริงๆแล้วคิดว่าไม่ได้ไปแข่งอะไรกับใคร